นิ้วก็เหมือนกัน ครับเลี้ยวเออเนี่ย ดีทุกคนนี่เราจะพามาดูเรือกำลังจะลงนะ
หยุด
นี่นะเขาก็ ปรับล้อให้ตรงอยู่ตอนนี้นู่น ปรับล้อ อ่ะไปดูข้างหน้าเรือทำอะไรมั่ง
พ่อขอจับหน่อยสิ
นี่เครื่อง
เขาทำ
นี่นะเรือกำลังจะลง สวัสดีคนดูสามหมื่นคน
นี่ครับไปไหนครับ มาชมมาชม
มาชมมาชม
นั่งดีกว่า
นั่งเลยเหรอไม่นั่งไม่ได้อันตราย นี่ นี่
เธอนั่งตรงนี้นะ
นั่งไม่ได้เดี๋ยวเราต้องขยับ ตอนนี้เขากำลังทำล้ออยู่ นี่นะเหมือนเดิม นี่เขาก็ผูก ผูกเชือก
แก้ออกเลยเออ
ถ่ายท้องไปแล้ว
ผูกข้างนี้ดิงูสอนไม่จ
นี่เขาก็ถ่ายเหมือนเดิม ตอกไม่ให้ ไม้หาย
ำกระดานมันต้องใช้ เอาขึ้นมาใช้อีกเหรอพี่ กระดานทิ้งไม่ได้
ใช่ ยังหายไปไหน ใช่ไหมใช่
ใช่
นั่งเลย นี่เรือกำลังจะลงละเขา ปิดถนนละ
ปิด
นี่
ปิดถนน
นี่ดึงอยู่นะ ดึงเดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวเขาจะ มีคนคนนั้นนะที่เขาปลด เดินมาปลดโซ่แล้วเรือก็ฟิวไหลลง งั้นโซ่มันก็ตามไป
ใช่เดี๋ยวเขาก็
แล้วเขาก็
เดี๋ยวเขาก็ลอยไปเหมือนกัน
ใช่ลอยไปเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวเขาเขาจับเชือกไปอ่ะเขาก็ลอยไปเหมือนกัน
อ๋อลอยไปในน้ำเลย นี่น้ำเรา นี่นะ ใกล้ละใกล้ละ แต่คนนั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะรอรอปลดโซ่ พามาดูมุมนี้มั่ง
พ่อพ่อมีอะไรขาวๆอ่ะ
ใช่ อืมคราบน้ำมัน
นี่เหรอ
ใช่คราบเลอะเดี๋ยวเราต้องขยับนะเดี๋ยวมันจะกระเด็น
กระเด็นน้ำอ่ะ
น้ำจะกระเด็น น้ำกระเด็นไม่ใช่กระเด็นน้ำ
น้ำกระเด็น
ดูไว้
ไว้อยู่ไว้
ลงแล้วลงแล้ว
นั่นแล้ว สั่งไม่มา เอาก่อนนะ พ่อมันมีนี่ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
พ่อเรือมีล้อด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ลงแล้ว
ลงแล้ว
เออ อ๋ออันนี้เบา
ลงมาแล้ว ลงมาแล้วน้ำกระจาย
น้ำกระจายเลย นี่นี่ประมาณนี้
น้ำกระจาย
เห็นปะเป็นโคลนเลย
อีก
เป็นโคลนเลย
อีกมาไหมอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเขาก็จะดึง
อะไรน่ะ
ดึงขึ้นไป เอาลบหน่อยลบพี่เขาหน่อย นี่เขาก็ทำการ เชือก นี่ผูกเชือกแล้วเรือปุ๊บนี่เห็นไหม
เขาพันกับอันนี้ เขาพัน
เข้าจอด เรือลงมาแล้วนะตอนนี้เขากำลังดึง สาลี่ขึ้น
พ่อเขาบอกว่าเอามือไปจุ่ม ใช่ไหม
นี่กำลังดึงกำลังดึงเดี๋ยวแป๊บนึงสาลี่กำลังมา แป๊บแป๊บ เนี่ยสาลี่เขาขึ้นมาแล้ว
ถ้ายูทูบต้องลงลงเรียวด้วย ลงเรียวไปด้วยยูทูบไปด้วย
นี่ คนเดี๋ยวถ้ามาเบรกตรงนี้นะนี่ตรงนี้ เขาทำริมไว้เพราะอะไรเบรกละเนี่ยริมตรงนี้ตรงนี้
ถ่ายตอน
เขาเรียกกันล้อตกรางนะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดึงขึ้นมา เราไม่แรงมางัด เหล็กมางัด ดูนะไม่ไม่ง่ายนะเห็นไหม ล้อมันตกรางเรือมันพาตกไป
รองเท้าใคร
อันนี้นะสาลี่ตกรางเขากำลังมางัดกันอยู่ ดูดิว่าทำยังไงกัน นี่นะมืออาชีพเขาคำเขาไม่มองนะเขาแค่คำคำนะ อ่าครับปรับล้อให้ตรงแล้ว พอล้อตรงปุ๊บก็ ดึงขึ้นไป แล้วไปใส่กันไปยก ยกราง ยกสาลี่ใส่รางข้างบน ให้ง่ายๆ ดึงละดึงละ นะเครื่องติดละ นะฮะดึงละ ให้ล้อตรงก่อนจะไม่ขวาง
เราหาย
นี่นะเขาเอาไม้ริมเป็นไม้ยาวๆอ่ะ เป็นริมเสียบแล้วเดี๋ยวให้ล้อมันบนไม้เนี่ยกำลังงัดแล้วก็มันก็จะขึ้น
ไปไปยาวไปเลย
ขึ้นรางเอง อาศัยความชำนาญนะ
ลงยาง
เขากำลังเอา
พอเบรก
เอาเหล็กเหล็กดึงดัดล้ออยู่
ตัวนี้ขวาง
มันจะมีระยะห่างอยู่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีระยะห่างมีช่องอยู่ให้ให้งัด ล้อข้างล่างมันหมุนอิสระนะ
กระดานนิ้วแผ่นหนึ่ง
นี่เนี่ย ที่เขาผูกเชือกไว้ไม่งั้นไม้มันหายไปเลยผูกไว้ นี่ เนี่ยเอาเหล็กแหย่ไปในรูเนี่ยเพื่อบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
พอคำมาวัน Let's go.
ให้สัญญาณบอกให้ดึง นี่ฝั่งบนก็สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์นะ เป็นเครื่องมีเกียร์เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ โดดข้างว่ะ
ตกอยู่ ให้สัญญาณดึงต่อ นี่ค่อยๆเอาเหล็กเสียบแล้วก็งัดให้ล้อมันเลี้ยวนะ
ไป
นี่คนหลังก็บังคับ ให้ล้อมันเลี้ยว
เอายัง มองไม่เห็นว่ะมองไม่เห็นเลยพี่น้องมองไม่เห็น ตอนนั้นเข้าแล้ว
อ่า เห็นไหม
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ้าวโดดออกอีกเวรกรรมกู
มันหนักนะก็เลยต้องใช้วิธี เนี่ยให้ริม เหมือนทำช่องให้มันขึ้น แล้วก็งัด ให้มันเลี้ยว เห็นไหมทำทางขึ้น
ขอไม้อันหนึ่ง
ทำทางขึ้นให้มัน
ขอไม้ เฮ้ยไม่ต้อง
ไหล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 
ขอไม้อันหนึ่ง พี่ก็หย่อนทำไม ขึ้นต๊อก
เห็นไหม
โอเคแหมมึงพลาดเลยจบพอ
ขึ้นอย่างนี้ นิดเดียวนิดเดียวเห็นไหมเห็นไหม
มึงกลับขึ้นไวเกิน
เกือบแล้วเกือบแล้วเห็นไหม เนี่ยนิดเดียว
ไปละนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวแป๊บ
นิดเดียวพอดึงมาปุ๊บ ขามันเลี้ยว
โอเค เอ็มงัดขึ้นเลยนะ ไป
นิ้วก็เหมือนกัน
เอางัดกลับขึ้น
ครับเลี้ยวเออเนี่ยเห็นไหมได้
ไป โอเค ยาวไปเลย
เอ นี่เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาริมเบรกไว้ เดี๋ยวรอลำนู้นต่อ พรุ่งนี้ เยี่ยมฝาก กด
ไล่
กด
ไล่
แชร์
กดแชร์
กด อยากจะกดอะไรก็กดไปเถอะ
กดไลค์
วางวางวาง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ